ตอนสวดมนต์ก่อนนอน
อ้าวสวัสดีจ้าเด็กๆสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับ วันนี้ชวนกันมาทำการบ้านด้วยกันใช่ไหมจ๊ะเห็นกิฟฟี่ว่าการบ้านเยอะทีเดียว
ใช่แล้วครับวันนี้เราขนเสื้อผ้ามานอนที่นี่ด้วยนะครับหวังว่าคงไม่รบกวนนะครับ
ไม่รบกวนหรอกจ้าเข้ามาสิกิฟฟี่รออยู่ข้างบนนะจ๊ะ โอ้โหจัดที่นอนกันแล้วเหรอเนี่ยโอ้โห
ก็ใช่นะสิขืนรอบิลลี่คงไม่ต้องนอนกันพอดี
แหมก็มันอิ่มนี่นาทำการบ้านกว่าจะเสร็จก็เกือบชั่วโมงยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลยแล้วในหิวจะตายอยู่แล้วเลยกินไปเยอะหน่อยต้องพักเหนื่อยสักก่อนแล้วค่อยไปอาบน้ำเดี๋ยวจุก
<laughs> นี่ถ้าการบ้านเยอะกว่านี้สงสัยบิลลี่คงกินจุกว่านี้จนหมดแรงหลับไปเลยแน่ๆเลยอะ <laughs>
<laughs>
เอาล่ะ ดารี่ เธอนอนบนเตียงแล้วกัน ส่วนไทกี้กับบิลลี่และฉันก็จะนอนที่ฟูกข้างล่าง
แหมอิจฉาดารี่จังเลยได้นอนบนเตียงด้วยอ่ะ
ก็ดารี่เขาเป็นผู้หญิงนี่นาพวกเราอ่ะต้องเสียสละให้สุภาพสตรีก่อนดิ
ไทกี้พูดถูกต้องที่สุดเลย
เออนี่นายสองคนน่ะสวดมนต์ก่อนนอนด้วยเหรอ
เป็นการฝึกสมาธิตื่นขึ้นมาสมองปลอดโปร่งดีนะ
แม่บอกว่าช่วยทำให้จิตใจผ่องใสนอนหลับสนิทฝันดี
<laughs> กลัวผีละสิ
เปล่านะฉันไม่ได้กลัวสักหน่อยนายต่างหากล่ะไม่สวดมนต์ก่อนนอนตกดึกผีหลอกไม่รู้ด้วยนะ
จ้าก็ไม่กลัว
แล้วดารี่ล่ะไม่สวดมนต์หรอ
ไม่ละดารี่ง่วงเต็มทีแล้วขอหลับก่อนละกัน อะไรอะ
พ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยบิลลี่ด้วย
เกิดอะไรขึ้นหรอ
เกิดอะไรขึ้นนะบิลลี่บิลลี่เป็นอะไร
ฉันเห็นผีที่หน้าต่างๆอะ
ดารี่
ฉันเห็นผีที่ฟูกของบิลลี่อะ
ผีเผลอที่ไหนกันผ้าม่านต่างหากเล่าหน้าต่างปิดไม่สนิทลมมันก็พัดปลิว
หา
ฮะ
บิลลี่กับดารี่คิดมากกันไปเองอะ
บอกแล้วไงว่าให้สวดมนต์ก่อนนอนจิตใจจะได้สงบหลับสบาย
มันช่วยให้เราไม่วอกแวกไม่ฟุ้งซ่านด้วยนะ
ขอโทษนะที่ทำให้ทุกคนตกใจ
ต่อไปเนี่ยฉันจะสวดมนต์ก่อนนอนทุกๆคืนเลย
งั้นพวกเรามาสวดมนต์พร้อมกันดีกว่าไหม
ดีเลย
ดีเลยฮ่า
ก่อนนอน ทุกคืนมาสวดมนต์ไหว้พระนะโม นะโมตัสสะ กราบสามครั้ง นึกถึงสิ่งดีงาม จิตใจผ่องใส มาไหว้พระ กันทุกคืนนะโม นะโมตัสสะ เรามาไหว้พระกัน ก่อนนอนทุกคืนมาสวดมนต์ไหว้พระนะโม นะโมตัสสะ กราบสามครั้ง นึกถึงสิ่งดีงาม จิตใจผ่องใส มาไหว้พระ กันทุกคืนนะโม นะโมตัสสะ เรามาไหว้พระกัน สวดมนต์ก่อนนอน ก่อนนอนทุกคืน สวดมนต์ก่อนนอน ก่อนนอนทุกคืน นะโม นะโมตัสสะ กราบสามครั้ง
และสำหรับน้องคนไหนที่ยังไม่ได้กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ รบกวนช่วยกดให้ด้วยนะคะ เพราะในช่องตูนไทยๆของเรา มีการ์ตูนสนุกๆรอน้องๆอยู่เพียบเลย แล้วไว้พบกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบายค่ะ